คนบางคนเคยทำผิดมากมาย เคยหลงทางไกลจากอัลลอฮ์ จนวันหนึ่งเขาอยากกลับมา แต่ในใจกลับมีคำถามว่า อัลลอฮ์จะยอมให้อภัยฉันไหม และคำตอบจากศาสนาอิสลามคือ ใช่ อัลลอฮ์ทรงให้อภัย และยินดีต้อนรับบ่าวที่กลับใจมากกว่าที่เราคิด อัลลอฮ์ทรงสัญญาในอัลกุรอานว่า พระองค์จะให้อภัยทุกบาปหากผู้กระทำกลับใจด้วยใจจริง อัลกุรอาน บทที่ สามสิบเก้า อายะห์ที่ ห้าสิบสาม โอ้บ่าวของข้า ผู้ที่ละเมิดต่อจิตใจของตนเอง อย่าได้หมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษแก่บาปทั้งมวล ไม่ว่าคุณเคยผิดแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเคยไกลจากอัลลอฮ์แค่ไหน ถ้าคุณกลับมาอย่างจริงใจ อัลลอฮ์ทรงอภัยและเปลี่ยนบาปของคุณให้เป็นบุญได้ด้วยซ้ำ อย่ากลัวอดีตนะคะ และอย่าหยุดที่จะเดินกลับมาสู่ทางของอัลลอฮ์ เพราะบาปไม่ใช่จุดจบ ถ้าคุณเลือกกลับตัวด้วยหัวใจที่ศรัทธา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลลอฮ์ดีใจยิ่งกว่าใครในโลกนี้ เมื่อบ่าวคนหนึ่งกลับใจ อัลลอฮ์ทรงดีใจยิ่งกว่าชายที่ทำของหายในทะเลทรายแล้วได้คืน เมื่อบ่าวคนหนึ่งกลับใจสู่พระองค์ ในวันที่คุณต้องร้องไห้ตอนสุญูด ในวันที่คุณเริ่มละหมาดอีกครั้ง และในวันที่คุณบอกตัวเองว่า พอแล้วฉันอยากจะเริ่มใหม่ นั่นแหละคือวันที่อัลลอฮ์ทรงมองคุณด้วยความเมตตา และยิ่งใหญ่กว่าทุกวัน จุดสมดุลของผู้ศรัทธาไม่ใช่การที่เราไม่เคยพลาด แต่คือการไม่ยอมอยู่กับความผิดและกล้ากลับมาหาพระองค์ ในอัลกุรอาน บทที่ ยี่สิบห้า อายะห์ที่ เจ็ดสิบ กล่าวว่า และผู้ที่กลับใจ เชื่อมั่นและทำความดี อัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนบาปของเขาให้กลายเป็นความดี อย่ารู้สึกว่าคุณต่ำกว่าคนอื่น เพราะในอิสลามคุณไม่ได้ถูกวัดจากอดีต แต่ถูกวัดจากสิ่งที่คุณกำลังเลือกในวันนี้ คุณอาจเคยเป็นคนเลว แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกอัลลอฮ์ คุณคือผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ทรงรักและทรงยกสถานะให้สูงยิ่ง คนที่เคยพลาดไม่ใช่คนที่หมดหวัง แต่คือคนที่อัลลอฮ์ทรงรอให้กลับมา และเมื่อเขากลับมา พระองค์จะทรงต้อนรับเขาด้วยความเมตตาที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาเคยจินตนาการเอาไว้ อินชาอัลลอฮ์